เมีย
นอนก็เจ็บ
เมียก็บ่ทันมาเยี่ยมแม่นบ่นี่
บ่เลย
เออประกาศให้เมียเรามาเยี่ยมแล้วก็ยังบ่มาพี่น้องเลยเนาะ เราไปเวียกมาจักหาขวัดมันมาจัก
ไปตัดอ้อยว่า
ฮะ
ไปตัดอ้อยหรอว่า
ไอ้เนาะ
เออ
ยังคลองอยู่เด้ดิ
ยา ก็ยาเขาแล้วเนาะ
มาให้กำลังใจแน่ก็บ่ได้เนาะหรือว่าเพิ่นมีผู้ใหม่แล้วบ่หรือยังยังนะข่อยว่า
ยันรอผัวเลย
ยังยังอยู่ดอกฉันชาวบ้านแห่งฮู้แหละ
รอผัวแล้ว
ท่านหมออีกแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะใครเนี่ย ซื้อป่ามาไว้ให้พี่น้องเพิ่น เข้า บ่ได้สีเข้าค่อยว่ามันเบิดแล้วอยู่เฮือนมัน บ่ได้สีมา ค่อยว่าเขาซื้อแล้วก็สิบ่ได้เอามานี่ ว่าเนี่ย มันคันต้มข้าวเจ้านี่มันสิง่ายกว่าเนาะ ไปได้ ให้แน่อยู่บ่
อืม
แม่นบ่
ฮะ อะไรก็จังแบ
ฮู้บ่
โอ้
อ่า
เอา
ลอง ลองลองตั้งเองดูตั้งได้บ่
เอากันอยู่เลย
ตัวนี้ก็ยังยัง
ติงติงได้บ่ติงดู
ยังยังตัวนี้ได้
เออ
ได้เบิ่งนั่นจ้ะ
ตัวนี้น่ะได้แล้ว
เออเบาแล้ว
เออเออ
เบาแล้วตัว
เจ้าคือบ่ลูกนั่งอีกนี่ลองเบิ่งเคยเคยลูกนั่งพิงนี่บ่
แล้วจะเองอันนี้คอยบอกให้เองคอยยำมันหักเบานี่
เออ
ไปนี่หักลงจำเติมแล้วบาทนี่
ลูกก็ได้อยู่แต่หก
บ่มัดอันนี้หันมัดไม้เช่าตัวนั้นมัดเช่าตัวนั้น
มาเด้อ
คือเนาะมัดขัน
แล้วเอาคนสิมาอีกมีเรียกไปก่อนเด้อ
ใครมาเช่นทำไม
คืนผมยัง
เลยคือ
ฮะ
มัดเช่าตัวนั้น
กินได้
เฮ็ดเพิ่นเฮ็ดบ่ได้ย่างบ่
ย่างอยู่นวดเพิ่นนี่
เจ้าบ่นวด โอ้ชุดยอดได้นี่ เห็นว่าตอนตกครัวกันแล้วนี่แหละมาซอย
ซอยรอซอยอยู่
บ่หวา อืม
ว่าก็ว่าบ่มีเมียจานก็จานบ่มีเมียเบิ่งกัน
ต่างคนต่างบ่มีเมีย
ยังฮอดมือมันเฒ่าเอ้ย
กันได้เนาะ
เย็ดเลย
ฮะ
เย็ดเลย
กู้ดูด้วยบ่เบิ่งน่ะ
คอยแล้วเออเออนี่ๆคอยเอาขึ้นคอยโบอยู่
ค่อยรู้
เฮาต้องอันดูเฮ็ดดูๆได้เนาะแม่เฒ่า
อืม
กายภาพบำบัด
คอยเย็ดขึ้นแล้ว
ยานั่นคอยบ่พาซัก
บ่พาชักมื้อนี้เนาะ
เออหยุดก่อนจะส่งมือแล้วว่ะ
ลูกคนจะส่งให้คน
หยุดก็หยุด
นั่นคนจะยุดส่ง
เออหยุดก็หยุดให้มัน
หรือว่าอะไรว่าท่านเดี๋ยวให้มันเช้าปุ่นนี่นะ
ฮะ
ให้มันเช้าหมื่นนี่
เออหยุดก็หยุดเนาะก็แล้วแต่ผู้เป็นแพทย์เป็นหมอแล้ว เจ้ายังเป็นทาสหมอ
เฮามันบ่เป็น
จักสองหมื่นก็จะซักเอง
หยุดก็หยุดก่อน
เออซักเอง
แฮงแฮงเบื่อเงินแล้วก็อยากหยุดเนาะ
ไม่ได้ซักน้ำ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 ข้าวปัด คอยไปว่า มันจะลำใส่พดโคไปล้าน
อืมแม่นแล้ว ยาเข็มละเป็นแสนผู้ใดนี่เนาะพากันชักมือ
โอ้แสนป่าย รับห้าร้อยกว่าบาท
แต่ละเข็มเนาะ
เออ
เห็นบ่ คันหยุดแห่งประหยัดงบประมาณไว้นำได้เด้
เออ
บาทมันดำเลยบอกบาท ดำแล้วโจอันมัน โจมโพงไผ่มันดำแล้วจ้ะทางจ่า
ก็ย่านว่าข้างนอกนะว่า
ย่าเอา เบาลีก็มาเขาก็ใช้กันหาดปืนหาดนะ
อันนี้ อันนี้
เออ
มันยังอยากสั่นอยู่
ก็ยานค่อยไขไป
เออเจ้าเจ้าต้องพยายามติ่งเด้อ
เออ เออเออค่อยค่อยเออค่อยค่อยค่อยไปได้
เบื้องนั้นได้หูเมื่ออยู่ หูเมื่อ
เมื่ออยู่
แต่ว่ายัง
มันยังย้อบ่ได้มันหนาวนะ
เออเอาจง
ยังย่อบ่ได้เบื้องนี้
เออ
อืม
แต่แต่แต่หัวว่าว่าจับแล้วมันเจ็บเลย
เออสงสัยมันตามหลังเบื้องนี้มันเจ็บแห้งกว่าเบื้องนี้แต่
ยันเอาเบื้อง
เออ
แต่เก่านะ
นี้ทางนี้ลงก่อนเนาะ
เออ
แม่น
มึงจะมีชนะยันเอาพวกนี้ลง
ค่อย วันนี้หัน มันลงบ่ถึกลายเลย
ลงถึงลาย
ลงบ่ถึกลายแล้วมันจะเป็นแบบนี้
อืม กินแบบโจ๊กแบบยังกินได้บ่
ฮะ
โจ๊กหมูนี่นะ
แล้วจะเอามาให้กินแล้วคนบอกให้กินคนยังไม่ถึง
หมู ว่าไรเขาจะ
ฮะ
อยากว่าไรเขายังผิดบ่ผิดวะ
ข้อกินมาโบข้อกินแดนอน
พิษบ่
เขาอยากกินแตงโมกับข้าวเจ้าสิบ่ผิด
นี่ คอยบอกให้กินคอย
โอ้ยมันแห้งแน่นท้องแล้วหมู
บ่นะ
ข้อกินแดน้อยๆข้อก็บอก
เออ
กินหมูแบบว่ากินหมูกินมันกินหยังค่อยบ่กิน
ให้กิน
โจ๊กไหน
แล้วก็คนมาจับ
ข้าวต้มโจ๊กนะ
เออจักแหล้ว
เป็นก้องนะ
เออจักแหล้ว
โรคกระเพาะกินได้นะคนกินกระเพาะ
เนี่ยเอามาเอามากินลองเบิ่ง
จังไรคนมาจับโจกเราเจ้าว่าเราคอยเอาน้ำมาจับ
ต้องถามท่านหมอก่อนเนาะ
เออถามเขาก่อน
ต้องถามท่านหมอผู้เชี่ยวชาญก่อน
อืม
เออ
ว่าโจ๊กน่ะมันมันง่ายต้มน้ำร้อนแล้วถอกใส่โลดเลยดิ
เออ
เออเป็นจอกนะ
ค่อยนั่นอันนี้ค่อยมาข้าวก็ค่อยกินอยู่ก็กินปิ้งไก่ก็แม่นอยู่บ่ค่อยเคยได้ถึงว่า ปิ้งไก่ปลาบ่เป็นอย่างนี้
มันบ่
มันมันจะขาว
กินเขาปิ้งป้าให้ก็ว่าขาปลาดุกคือ
เจ้าขาว
มันได้ซี้นหมูบัดเคยมากินประหยัดผิดบาดนี้
ขาวอะไรป่า
คอยปิ้งป้าให้ได้ป้าเจ้ามาคอยปิ้งมาคือขาคอยชุบปิ้งไก่ก็ว่าขาที่เอาหยังมาเนี่ยกินคอย
เออ อืม
คนเลือกอาหารได้นี่
นี่ นี่เห็นบ่นี่
เออ
นี่ไรแล้วทางนั้น
กู้ได้แล้วได้เริ่มเริ่มสิแล่นได้แล้วดิ
เอา บ่บ่เป็นหยังยังว่าข้อยจะมาพักผ่อนจักสองมื้อนะ
เจ้าไรฉีน ฉีนควายยังพิษ
เห็นบ่นี่ นี่
คอยว่ากินยังก็กินไปกว่าดีก้อนคอย
นี่
เออ
ยันนี่นี่
ว่าอย่างเนี้ยมันผีได้น้องเอ้ย
ได้แล้วนี่เนาะ
โอ้ย
ยอได้ได้เลยค่ะ
ได้
เริ่มได้แล้วได้แล้ว
สมมติว่ารอบา
ยัน
ฮะ
วลีไปกินแล้วตึงท้องวันนี้ลำบากผู้ที่เอาลูก
นี่
เออ
ขี้ลูกตดและคอย
นี่บ่ยันนี่บ่นี่เขายันนี่
อยากกินอาหารเลยนอนอยู่
นี่
อืม
เออ
อืมชาวบ้านเพิ่นก็มาเผากันหลายคน คันบ้านข่อยบ่เห็นไผนะนี่
นี่
บ้านข่อยบ่ได้เห็นไผนะแบบนี้
อืมผู้นี้ก็หลายได้
เพราะว่าบ้านข่อยนะ บ่อยากคือในเมืองว่าซั่นซะ
บ่คือแต่หอกแถวนั้นมันเป็นอันนี้นะ
เป็นคือในเมืองเนาะ
ถือว่าแบบมันเป็นประเพณี
แม่นบ่
เขาซื้อฮีตคองแน่นอน
อืม
เดือนเก้าเดือนสิบดีกว่าทางเฮา เดือนเก้าเดือนสิบทางเฮานี่บ่แม่นว่าบ่มีผู้ลงวัดได้ เดี๋ยวพุ่นบ่มีได้
อืม
มันก็เลยชี้แค่
ว่า
สิบเอ็ดโมงเด้อแล่นไปเด้อสิบเอ็ดโมงแล่นฮอดจะพามาป้าได้
เจ้าพ่อแลอยู่ลึกๆคืนนี่น่ะ
หนาวบ่กลางคืน
หนาวอยู่
บ่หนาวดอกเพิ่นดังไฟเนาะ
เออ
ฉันน่ะกับพาพระชมเป็นบ้าบุญนาปันได
เอาพื้นดังเนาะ
ไปหุงเขาที่ล้างหม้อ
เด้ท่านก็ได้
เออ
ท่านหมอมีบ่เพิ่นท่านหมออันคาถาอาคมเพิ่นมาเป่าอยู่บ่
จะมีอยู่
ฮะ
อันนี้น้ำใสเขา
น้ำไทยน้ำพลังบ่
เออ น้ำใสแปลว่าเขามามาจอดมาอย่างให้นะ
เออหวานจอด
เออเขามาจอดมาอย่างนี้
เจ้าก็ดีไว้อยู่แล้วเนาะทั้งยาหลวงทั้งพลัง
เออบอก
ทั้งคาถาอาคมก็สุดยอดแล้ว
อีกจะสองสามวันเนี่ยก็สิติได้อยู่
แต่ว่าเริ่มได้ขึ้นได้ขึ้นนะ
เออเนี่ยมันมันยาเหมือนเลยเนี่ยมันจะค่อยเหมือนเลยเนี่ยมันจะซักยาอะไรมันยาเข้าไปมันมึนแล้วเขาตีไม่ได้มันแข็งบาดเนี่ยนะ
แต่ว่า
น้ำ
เออกัน
นี่ค่อยโจ๊กก้อนสดยา
แข่งเจ้าคือตีกนะแล้วเจ้าพยายามโคตรคู่เนี่ยเด้อเบื้องนั้นก็พยายามตีกแน่
เออ
บ่ได้ได้กันเฮ็ดลิ้น
นี่แต่สายๆผมมันแหละทอดแล้วสิลุก
กินน้ำลูกว่ะไม่ไม่น้ำ
ลุกนั่งก็ได้อยู่
ลูกนั่งน่ะได้
เออเขาโจะโซมลุกไปนะโซมลุกเขานั่งโดดได้แล้วก็บอกบัวคือเก่าเลยลุกได้เขาเขาลุกแล้วค่อยค่อย
ครึ่งกระโตได้บ่เดี๋ยวนี้
ได้
ลูกนั่งละครึ่งกระโตได้บ่
เออได้
หาดีเริ่มที่ดีแล้วเด้
ได้แล้วแต่ว่าได้แล้วแต่ของลูกยังบ่ได้
ลูกเองนะบ่ทันได้แต่ว่าลูกลูกนั่งน่ะ
ถึงได้
ครึ่งครึ่งได้ก็ถือว่าเก่งแล้วเนาะ
อืม
อันนี้ก็หมูหมูลูกแล้วครึ่งได้ตะกี้ปลา
ให้นะ
ปลานะเป็นเอ็นอ่อนนะนี่อันนี้ตั้งเขาแล้วก็เขาตั้งแล้วก็ครึ่งเองได้
อืม
ก็ค่อยไปนะ
บ่มีผู้สาวมาเยี่ยมผู้สาวมื้อนั้นมาแล้วบ่ผู้สาวมื้อนั้น
เนี่ยมาหวานนี่
ฮะเด้ กันผู้สาวมาเยี่ยมนี่คือสิมีแฮงกันเนาะ
ยังเอ็นอ่อนอยู่เลย
ว่าไหนแต่ว่ายากมันนั่นที่ยังละหายฮะ
เจ้าให้ชาแตงอ่อนบ่อย่าให้แล้วเด้ออย่าให้แล้วได้
ว่ายากนะเราอ่ะว่าไม่ฉันเขาเจ็บอยู่นี่
เออ
ยากนะเราอ่ะง่ายได้ของ
ตีเออนี่ตีได้แล้วตีได้แล้ว
ใช่ ลอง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 ตีแข้งดูนี่ให้บ่ยกลองลองอันกู้ขึ้นนะ
ค่อยเย็นขึ้นเกลือขึ้นแน่
เออหากันได้เลยแถวนี้เนาะอุ้ย
ไล่หมุนก็จะไล่
คันนั้นคันย่างบ่ได้ลีที่ชื่ออันรถรถวิวแชร์ให้เด้อไว้ให้ลูกหลานอยู่ไปไอ้ไทย
เขานั่งนี่แน่
คือเดี๋ยวรถในห้องหมอเด้รถวิวแชร์น่ะได้ไปวันนั้นแล้วนี่ให้บ้าวาแล้วอยู่ไปใช้กับวันนี้
เออได้อยู่แล้วมันตัวเราเนาะ
ไม่ไม่
เฮ้ยได้ย่างได้อยู่ดอกเนาะ
ได้อยู่ก็สองสามมือไปคน
เอาเจ้าก็ถามเจ้าเลยเจ้าคิดว่าเจ้าสิเป็นพิการจักเปอร์เซ็นต์
บ่เป็นดอก
บ่เป็นบ่
มันบ่เป็นดอกมันบ่เป็น
ปีการนี่บ่เป็น
มันเพราะว่ามันรู้สึกอยู่เนาะรู้สึกติ่งได้อยู่เนาะ
ก็สิบ่เป็นมันเป็นอันนี้
ได้อ่ะ
ก็ก็ก็สิว่ามันบ่เป็นนี่แต่มันแต่มันเป็นปีการนี่ ข่อยต้อง บ่ฮู้เมื่อว่ามันมึน ตายไปเลยนะจะว่าเอ็นตายอันนี้มัน เมื่อติ่งพอพอพอจะจับ
จับจับก็ฮู้
จับก็ฮู้ว่ามันเจ็บเลย
อ๋อ
มันถ้าว่ายามึนนี่ถือว่าสิยานะ
บัดแข้งนี่แต่เก้าก็ติ่งบ่ได้เนาะ
ก็ได้แล้ว
วันนี้ได้แล้วเด้
เออตั้งว่านี่นี่ตั้งก็ได้ตั้งค่อยครึ่งเอาได้
เบื้องนั้นคันตั้งให้แล้วเราครึ่งได้บ่
ได้
ฮะ
เออ ตั้งมึงเอาขึ้นตั้งเราเจอ เราตั้งมาก่อนตั้งครึ่งได้เราไปลงนะ
แม่นบ่
เออ อ่า
อ่า อันนี้เราตั้งตั้งได้อยู่แสดงว่าบ่เป็นเนาะ
ก็ตั้งใหญ่เนาะ
อืม
ตั้งเลยตั้งตั้งตั้งขึ้นเลย ตั้งขึ้นเลยตั้งเข้าเลยนะ
นี่มันตั้งได้มันแล้วก็จานกันเลยอืมอืมอืมนี่ตั้งได้บ่
ได้ ตั้งบนสองตั้งเข้าเลยนะเอาออกผ่า
เขาออกก็เห็นหำแล้ว
หมดแล้วบางคนลงส่งแล้ว
อันนี้
มันไม่ห้ามไผ่ห้ามกู
เคยถามเพิ่นว่าอันมากนี่ยังใช้ได้อยู่บ่คันใช้บ่ได้เราบ่ต้องแซวผู้สาวแล้ว
ตั้งขึ้นตั้งเท่ๆเลย
ก็ได้มันก็สิได้
ตั้งอีกแบบนี้
เบื้องนี้ตั้งเองแล้วแล้ว ปกไว้ปกไว้ ปกหำไว้
แต่บ่ บ่หำบ่ไผ่
ครึ่งดูครึ่งลงเออครึ่งได้ได้นี่
หลานก็หลาน
ครึ่ง ครึ่งได้แม่นความละว่าเนาะ
มันก็พอเช้าไปแล้วเฮ้ย
มันยากมึนถือว่าได้นะ
นอนหาเธอหน่อยดิ
มันยังจักหมื่นเบาอยู่
มันนึงจะมึนเลย
อืมหยุดชักยาก่อนเนาะ
มันเจ็บหยุดก่อนสัก
เออ
หยุด
เออหยุดหยุดก็หยุด
ก่อน
ผมบ่ผ่านี่
บ่
ตั้งไว้ก่อนเนาะ
ตั้งไว้ก่อน
มันก็ได้
นี่
หูซึกอยู่ว่าแอวเจ้านี่
ฮะ
ฮะ
โอ้โห
ยังใช้ได้อยู่
ใส่ได้อยู่
เออคันบ่มีแอวบ่มีสปริงนี่เขาบ่เอาได้ผู้สาว
ได้ได้อยู่
ต้องมีสปริงแน่
โอ้โหอยู่
ขึ้นได้แล้ววะ
ได้อยู่
กลางตอนตอนเช้าน่ะเออรู้สึกว่ามันขึ้นอยู่ได้เพิ่นว่าน่ะ <laughs> ถามเพิ่นว่ามัน คันบ่ขึ้นนี่ชาวแดงอ่อนบ่อยากมาเยี่ยมจังนี้โดได้
นั่น ถ้ามันยามึนมันว่านี่มึน มึนนี่มันยังอะไรแปลงได้แต่ของมัน
แต่ว่ามันยังลอยอยู่
มันมองมันมันยอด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 มึน
มันจะขึ้นไม่งอตอนมันจะดีนะตำบึงละเบา
แบบมันงอตอดเลยนะมันก็ตกก็โตเลยนี่ฮะ
อาการมึน
อาการมึนแบบนี้นี่ เพราะว่า
ก็ว่าเป็นหยังล่ะ
เพราะว่ายาโปรตีนนี่ซักเข้าไป
เขาชักดูโพดบ่
บนแล้วมันต้องซักยามึนน้ำแล้วมันไปเป็นอยู่นี่กันเลย
ชักหยังเดี๋ยวมึนมึนอยู่ยังชักยามึน
เอ้า บ่ซักยามึนนั่นสิเดี๋ยวนั้นได้ เฮาก็เจ็บแล้วก็บ่ซักยามึนนำ
ชักยานะบ่
เออโยมหมอ
เออแบบว่าแบบว่าเวลาเฮาชักยากัน
ไปปึ๊บไผก็ยาไปปึ๊บเขาเอาต้องเอายามึนผสมเลยพวกหักโปรตีนใส่เลยจังเขาจะโปยังไม่เลย
เจ้าอันเคยไปชักยาให้คนน่ะเข็มหนึงมันก็แพงเติบแล้วแต่กี้กันเนาะ
เออสิไปไผสิไปหมอก็ต้องเอายามึนเขาก่อน
แม่นบ่
ให้ไปก็ยาต้องเอายามึนมาก่อนรถตกรถมันยังไงเขาเจ็บด้วยกันบ่ใส่ยามึน
ใช้ยามึนแล้วก็
เออ
ใช้ยาปัวเนาะ
เออยาปวดเอาเอายามึนนี่ก่อน ไปเห็นบอกเขามาแล้วก็แตกเข้าไปก็ฉีดยามึนเข้าไปแล้วก็เขาก็เบิ่งยาแล้วบาดนี้
เจ้านี่ฮู้เรื่องยาเจ้าของแนวเจ้ามีประสบการณ์หลายเด้
บาดนี้จักบอนนี่เรื่องนี่ไปห้องหมอเมืองนะเขาก็เอายามึนใช้นี่เอา
มันยังบ่เบิดเหยบ่เจ้าว่า
ยัง
มันหลายเนาะ
เออบัดนี้ไปของพ้นก็เอายามึนใช้ก่อนนี่เอาไปพุ่นก็เขาเอายามึนใช้ก่อนเขาบ่ถามแล้วเจ้าใส่ยายังเขาสิถามเขาเอายามึนใส่เบิด
โอ้
เขาจะเบิ่งอาการเจ้าเจ้าเจ็บเด้เขาจะเจ้าจังมาเขาต้องเอายามึนใส่ก่อน
เขาระงับไปก่อน
ระงับไว้ก่อน
เขาย่านเฮาตายเนาะ
เออระงับไว้ก่อนนะอยู่ใส่เอาอยู่ใส่กระยาหมอแขวงใส่กระยาต้องเอายามึนเขาก่อน
แม่นบ่ย่อหัวน่ะสิแกหมอนี่ฮะ
บัดนี้ซักเข้าไปซักเข้าไปมันว่าไปใส่โปรตีนอีกบัดนี้ตัวแดงๆกันบ่มาซับปนกันไหนมันก็มีส่วนกันเดี๋ยวมันก็มึนแล้วบัดมึนหยอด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 
มันมันท่านบ่เบิดพิษแถมเฮามาชักยาตัวอื่นอีกบัดนี้เนาะ
เออ มันก็เข้าไปอีกว่านี่โยก
แม่นงัวกับคันตายแล้วเป็นบ่กินกล้ากินชิ้นแล้วล่ะ
เออนะไม่แหละ
แต่ข้าเจ้าหล่นล้มนี่ผมค่อยจนงอกคู่เช่นแล้วผมค่อยกับท่านหมอเอ้ยอุกใจค่อยกับพ่อข่อยล่ะ
เออ
ผมก็งอกเลยเนาะ
อันนี้นะนั่นได้อยู่มันก็ค่อยๆไป แต่เรื่องถ่ายนี่ก็ก็บ่ทันว่าผมกินข้าวก็กินบ่ปกติก็
เต็มกล่อง
กินนั่นนึงระยา
เขาที่อยู่
กินนั่นนึงระยา
มือยังบ่ถ่ายแล้วเขาอยู่ขา
ข้อยอยากกินอันนี้ข้อยคือลองเบิ่งข้อยอยากลองเบิ่งนะข้อยอยากลองแตงโมกับข้าวเลยนะ
กินแต่ว่าโบขอกินแต่วานคนบ่ให้กิน
ยากอะไรไหนยันผี
น่าจะเป็นไปกินอย่างก็ยังพอให้กินไปเจ็บท้องอีแล้วเอาอีแล้วหุ่น
กินแตงโมกับข้าวนี่บ่เขาว่าสวายจังเลยข้างเบิดอยู่นู่นนี่
ไข่บ่
ใครบอกว่าเอามาโบ
คือยากเอามาแตงโม
มา จับเจ็บท้องมาไผ่
มันบ่เบิดยามดอกหมอโมอะ
เอามาโบมาตั้งเธอแล้วกินมันแบบไผ่หน่อยอ่ะแล้วเจ็บท้องแล้วก็ขี้แหละโอ้ยไผ่อยู่แม่มึงก็สิโพขี้บ่แล้ว
เจ้าว่าจะพวกขี้
อืมถ้าเอามาโบมาตั้งแล้วเรากินไปเลยบ่ไผ่โบมันจะล้างจะขี้มันเจ็บท้องไม่ใช่มันบอก
อันนี้นะมือเบื้องนี้ผมว่าแม่มันหักแล้วมันยังเหมือนอยู่เลย
มันบ่เบื้องนั้นน่ะอ่อนแอกว่าเนาะ
เออ
มันถึงใช้ทั้งนั้นตกบ่จักแล้ว
อยากทางนี้ลงก่อนลงแหงเอาทางนี้ลงตาม
เออทางนี้แล้วลงแหงเพราะว่าดองเลยดองดองออกทางข้างนะของเราเลี้ยวมันสิเลี้ยวเดี๋ยวนี้มันสิเลี้ยวหมอเราโปรยใช่โลนนะตามเบิ่งเลยมันก่อกัน ข่อยดอดลงเลยมันสิมันออกข้างๆนะ ตกลงลายนะตกตกบ่ถึงลายก่อนสิเป็นว่านี้ครับ
ยังดีอยู่บ่มีอันหัก
มันย่อเด้
นี่ว่ามีกระดูกหักขาหักแข้งหักเต็มที่
กระดูกแตกแห้งเต็กแล้วได้ได้ใส่อันนั้นเนาะได้ใส่เหล็กเนาะ
เออยังดี
อันนี้บุญยังตกใส่กองดินชายชื่อ
เออ
บ่เป็นดอกอัมพาตก็ก็สิว่าบ่เป็นนี่ มันยังมึนอยู่นี่ก็ช่วงนั้นบ่เป็น
คัน ตัวนี้ผัดเริ่มยามึนเติบแล้ววะ
เออใครได้แล้ว
ฮะดิแต่กี้ตัวนี้ก็มึนไปตัวนั้นล่ะ
แบบเดียวกันสิ่งบ่ได้เพราะ
ใครก็ว่ามัน มันก็เริ่มดีนะมันแล้วตัวใดก็ได้
ค่อยๆไปแล้ว
มันอุบัติเหตุและเหตุใดได้เนาะ
เออ
อย่ามึนแล้วก็เออ
เจ้าคอยว่าเจ้าที่แพงพี่แพงน้องเจ้าขึ้นมาทันที หลังจากอันเจ้าดีขึ้นนี่คอยว่า
เออ
เจ้าจะคิดว่าเขาบ่ได้ถิ่มเจ้า
เออ
เอ็นออนใจบ่ได้นะ
คันอันคิดว่า พี่น้อง บ่แพงคือแต่เก่านะเลิกคิดเลิศบัดนี้
มันมันยังมึนอยู่เนาะย้อนไปงอดตอดเลยดิ
ไม่งอตอด
เออ มันมึนนะ
ก็ตัด
ความมันอุ่นอยู่หน่อย มันอุ่นเนาะ
เมื่อคืนนี่ตี้
มันยังเข่ง
ว้าวเลยคืน
มันนั่นช้างช่อง นี่กระดังอันนั่นกระดังมาให้มันไปหมดโคกมัน
เมื่อคืนนี่เพิ่นให้เจ้านวดให้บ่บ่วะ อืม
ย่อแขนย่อขาให้เพิ่น นั่งเลย
ตายเลยนะ
พุงแล้วบ่เข้านะ
สองเถื่อนี่เหรอ
คน
นุ้ยนุ้ย
ไหม
คุณเชฟเข้าไป นี่ไอ้หมอนี่หลางก็เริ่มมอง
ล่างคักๆเด้อ
เออกลายเป็นคักมอเชฟเข้าดิใช่มันอยู่นั่นโดนนั่นได้ใช่แล้วมอใหญ่ค่ะ ไม่ได้นี่ผู้นี้เป็นคนก็ดู จะรอจะกินหักก็กินยาบางนึง จะกินดูไรขายปลอม
กินเพิ่นกินยาบ่
ย่อย่อยังไม่ได้
บ่ท่านหมอ
แพ้ปลอม
ยังยัง
ไก่ย่อได้
มันยังบ่ได้มันยังนี่บ่ได้มันยังมึนอยู่นี่
มันมึนแบบว่า
มันยัง
แล้วเรากับมึนนะแบบว่ามันงอบโตทำมันที่ยาไปมัน
แบบนั้น
แบบนั้นแหละ
มึนแบบนั้นแล้วมันยังจับบ่ได้
มันยามึน
แข้งขาเนี่ยกันมันมึนนี่ บ่ายบ่ายก็โตนี่มันก็ยังมึนยอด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 อยู่นะ
ยอดยอด
เออ
บ่ติแล้วท่านหมอเอ้ยมันคนนั้นบ่าวบอสก็ตัดไผ่มายิบแล้วเราว่า
ตัดมันนี่บอก
ตัดไผ่มายิบแล้วไปมีน้ำหนองออกหน้าน้ำเพิ่นว่าเพิ่นอู้แขนเน่าแล้วเดี๋ยวเพิ่นว่า
โอ้ ตำรวจมันเอา
พอแล้วมันก็มีอักเสบบ้างแหล้วเนาะ
เออ
คันเราบ่เที่ยวชักยาคันมันเป็นแผลแบบนั้นนี่เราต้องชักยาแก้อักเสบได้เนาะ
โอ้
ซั่นละเป็น บาดทะยักตายได้
โอ้
คน
มันคอยนี่แหละเดี๋ยว
ถ้าถ้าติดเชื้อนะ
เออวันคอยนี่ก็ยันเลือดตกไหลแล้วมัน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 ยาก
ใครเนี่ยแต่เราได้ย่างนี่
เออได้ย่างเออ
น้ำหอมก็พอผสมใส่
ได้ย่างสักอย่างน้ำ
อ่า
อ่าโพกน้ำหอมก็โพก
มันเริ่ม
มันก็ช่วยไปแล้วบ่
เออ
ตัวมันกล้ามทั้งในแล้วมันก็กล้ามแล้วแล้วก็มันก็เริ่มสลายไปแล้วบัดนี้มันหึงแล้วมันซีดมันสิปกหุ้มไปได้บัด
อืม อืม
เนาะ
อืม
เห็นบ่งัวควายแบบมันถูกตี
อืม
ไปนั่นแหละใครว่า
อันนี้นั่น
มื้อนี้อันอ้ายน้องเพิ่นมาเยี่ยมเพิ่น
อืมมันเป็นเส้นแตกที่อย่าง
เอามาพี่เอามาจะคืนวานนี่จะช่องคืนนี่แหละมาน่ะ
<laughs>
ถ้าเจ้าแว่พุ่นติ เออ
มาอยู่น้ำอยู่น้ำพ่อน้ำแม่ว่าซั่นซะเนาะมาอยู่พี่ฮะ
แต่ว่า เออ ผีพ่อผีแม่
เมื่อไรนะตะลอง
นี่เนาะ เอ
เออ้
เออ
ขอบใจละลายเนาะ
ร้อง ร้องมาเยี่ยมแต่อยู่แล้วเก่งมาก
น้องบ่
จะร้อง
ดองเลยตอนร้อง
หน้าปู่นี่แหละปู่แม่
เอ
เออ
นี่แหละ
อ
แล้วเก่งได้ยินข่าวแล้วมั้งนะ
เด้เห็นบ่
เออ
ตอนเจ้าย่างไปย่างมาหาลงวัดเขาก็บ่มาแล้วยังอยู่ดีมีแฮง
บ่มีบ่มีไผ
นางโยกโยกเนาะ
เออสิเยี่ยมเรื่องไหนคนคนแข็งแรง
คนไม่ได้เป็นอย่าง
<laughs>
อันนี้นอนชิแนงอยู่โยก
อ่าดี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 ท่านหมอเอ้ย วานนี่ว่าสิพาเมียมาเยี่ยมบ่ได้มาจ้ะรถจักรเมื่อค่ำโพด
บ่ บ่
อืม
เออ
เออ
ว่าบอสเอารถจักรเมื่อค่ำเด้
เออบ่จ้อยค่ำไปแล้วล่ะมื้อนี้
หามหามคุณเชฟข่าวว่าเรื่องหูเห็น
ฮะ
บ่จ้อยค่ำบ่ได้มันจะบ่ได้บ่ได้เห็นมันก็ได้
หรือเปล่า ห่าน
เอ้า
จะได้ละมา
พอจ้อยพอจ้อยก็ค่ำเติบบ่
ค่ำเติบเลย
อ๋อเติบ
ค่ำเติบได้ล่ะ
แล้วก็อยู่เทิงเติบเนาะ
เออ
ฮะ
ดีแล้วท่านหมอเอ้ยบัดนี้ ดีเช้าไว้ๆเจ้าน่ะ
อืม
ดีเช้าแล้วจังพูกแคนนะ
เออ
ให้ลูกอยู่มันมาแฮมบ่หันเปะบังดูมันคน
บ่พอดีพอดี
บ่บ่แฮมดอกมันหลุมเนาะ
พอดีพอดี
มันล้มเป่าอยู่มันบ่แฮมดอกอืม
พอดี เอาให้ไทยพอดีมันฮ้อน
มันล้มเป่าอยู่เลย
เป็นมือด้านทางข้างนี้ก็ยางข้างล่างก็
แม่นเลย
โลโลหุ้มใส่อยู่
โอ้ฮะกูจักรู้
อืม
มื้อนั้นน่ะเจ้าบ่ทันได้จักเจ็บล่ะเวลาเขาดังไพ่ใช่แล้วเจ้าบ่ฮู้ว่าเจ็บ
เออ
เนาะมันละจูดก้นเจ้า
เออบ่จักบ่จักบ่
ก็สิเผาดิบ
ค่อยบ่จักเจ็บจักหยังเลยนะ
<laughs>
ว่าก็สิเผาดิบแล้วอ่ะ
เออ
เออ
ไปโจมจักบ่จักบ่
อ๋อเดี๋ยวรถล่มแล้วสิเผากันรถบ่เดี๋ยวนี้เนาะขึ้นในใจได้ <laughs> บ่ยากดอกดินดินก็มีแหละเขาก็เอาไปข้างดินเป็นดินเจ้าของเลยนะ
เออ บ่รู้เมื่อหยังเลยเดะ เออ
เอาไปอยู่หั่นเลย <laughs> เป็นเจ้าที่เผาเลย
เออ
นั่งวออยู่นี่
ครับ วันนี้รถ รู้จักวันนี้รถบ่ายฉันก็บ่ได้บ่ได้เจ็บ
ยกจักเจ็บเลย
โซลุกก็เจ็บได้เลย
เออ